Toyota Yaris Ativ 1.2 Smart Sedan เกียร์ออโต้ปี 2023 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ สภาพป้ายแดง มือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ 16,000 กิโลค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะ แม็กลายสวย ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า airbag push start พวงมาลัย multifunction จอ 9 นิ้ว Android กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ฟรีดาวน์ส่ง 8,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบนั่งสบายสุด ๆ เลยค่ะ มาทดลองขับดูได้เลยนะคะ ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยค่ะ เครื่องยนต์1,200ประหยัดสุด ๆ เลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ